ครับ เช้าๆนะครับ วันนี้หลายท่านตื่นนอนอย่างมีความสุขนะครับ ก็เป็นเช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับที่ คนที่รู้จักควบคุมจิตใจตัวเองนะครับก็จะมีความสุข กับแต่ละวันนะครับตื่นขึ้นมาต้องขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทำให้เรามีชีวิตรอดอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้างครับ เป้าหมายที่จะ นำพาชีวิตตัวเอง นำพาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> อีใต้อยู่เดี๋ยวอีก <laughs> คือว่าลงบุญ กลับผม รุ่นไปข้อหนูกลับไปบ้านลูกบ้าว <laughs>
กลับเลยเหรอ
กลับวันเย็นนี้ครับสักเดียวครับ
ลาอะไรตัวนะ
ครับ <laughs> ครับ ผมไปได้บทความดีๆบทความหนึ่งนะครับเป็นบทความที่เขียนโดยท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ คนดังของเรานะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและก็สร้างผลงานระดับประเทศ นะครับสร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยไว้มากมายนะครับท่านได้เขียน หนังสือ ฉบับหนึ่งนะครับขึ้นเราเมื่อตอนอายุท่านได้74ปีนะครับ เขียนในชรากถานะครับน่าคิดมากๆนะครับน่าคิดมากๆสำหรับ วันหยุดอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้พิจารณาตัวเองนะครับพิจารณาตัวเอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้ว่า กฎของการใช้ชีวิตในวัยทองอย่างมีความสุขนะครับหลายคน ไม่ค่อยมีความสุขหลายคนก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่าน เขียนไว้ว่า 1. อาศัยอยู่ในบ้านของตนเอง อย่างเป็นส่วนตัวและเป็นอิสระนะครับข้อนี้น่าคิดนะครับน่าคิดมากๆเพราะฉะนั้น คน ที่จะ ชรานะครับที่จะแก่จะต้องเตรียมตัวไว้นะครับเตรียมตัว เตรียมใจนะครับโดยเฉพาะ จะต้องมีบ้านนะครับบ้านเป็นของตัวเองที่มั่นคงนะครับ จากข้อหนึ่งน่าจะสันนิษฐานว่าไม่ใช่อยู่กับลูกกับหลานนะครับ ไม่ใช่อยู่กับลูกกับหลานแต่ถ้า ลูกหลานจะมาอยู่บ้านหลังซึ่งพ่อแม่ได้สร้างไว้ ก็คงจะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็แสดงว่าเรามีบ้านเป็นของตัวเอง นะครับจะมีลูกเขยลูกสะใภ้ มากน้อยแค่ไหนก็ทุกคนก็ต้องยอมรับได้ว่า บ้านหลังนี้ นะครับคุณพ่อคุณปู่ คุณตาคุณยายเป็นผู้สร้างไว้นะครับไม่ใช่เป็นสมบัติของพ่อแม่ <laughs> นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจในยามแก่เฒ่านะครับในยามแก่เฒ่าเรา มีสมบัติเป็นของตนเองนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งนะครับ ประการที่สองนะครับ ท่านบอกว่าถือครองเงินฝากธนาคารและทรัพย์ไว้กับตัวเองก็หมายความว่าเรามีเงินฝากเป็นของตัวเราเองนะครับมีเราเงินฝากเป็นของตัวเราเอง นะครับไม่ได้หวังพึ่ง เงินจากลูกจากหลาน แสดงว่าเราต้องมีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเราเองนะครับ ผลประโยชน์ที่เกิดจากทรัพย์สมบัตินะครับด้วยความภาคภูมิใจเรามีรายได้รายเดือนจากดอกเบี้ยก็ดี จากอะไรก็แล้วแต่แหละครับก็ถือว่าเป็นของตัวเราเองนะครับ ประการที่3ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้ว่าอย่าไปคาดหวังว่าลูกเต้าจะดูแลเราตอนแก่โอ้น่าคิดข้อนี้น่าคิดมากๆนะครับท่านให้หลักคิดว่าวันนี้นะครับวันนี้ คนแก่นะครับคนชรา คนแก่จะต้อง ยืนบนลำแข้งลำขาตัวเองได้นะครับยืนบนลำแข้งลำขาตัวเองได้ ไม่ได้หวังพึ่งนะครับ ลูกหวังพึ่งหลานแต่ไม่ได้หมายความว่ารังเกียจลูกหลานนะครับไม่ได้หมายความรังเกียจลูกหลานแต่เราไม่ได้งอมืองอเท้านะครับ อย่างเดียวนะครับแต่เราก็มีความพร้อม นะครับความพร้อม ที่จะ ยืนบนลำแข้งลำขาของตนเองได้นะครับ ต่อไป ประการที่4หาเพื่อนเพิ่มครบทุกวัยนะครับแสดงว่า พออายุมากขึ้นนะครับจำเป็นจะต้องมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนมีฝูง เข้ามาดูแลนะครับเพื่อนก็มี เพื่อนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือ จะเป็นเพื่อนต่างวัยก็สุดแล้วแต่นะครับก็ต้องมีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ การที่จะมีเพื่อนได้ดีนั้น เราก็จะต้องเข้าสังคมนะครับมีสังคม ถ้าเป็นนักวิชาการก็ได้มีโอกาสไปบรรยาย ไปพบปะสังสรรค์ไปร่วมในพิธีกรรมต่างๆไปงานต่างๆไปวัดไปวาอะไรเหล่านี้นะครับ ประการต่อไปประการที่5นะครับอย่าเปรียบตัวเองกับคนอื่นนะตัวนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆคุณสมบัติของแต่ละท่านแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับความเก่งกล้าสามารถไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราจะมาเปรียบตัวเรากับคนอื่น ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ได้วิเศษวิโสไปกว่าใคร ในขณะเดียวกันคนอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็ไม่ได้เก่งกาจสามารถเพราะนั้นความรู้ความสามารถของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นย่อมผิดแผกแตกต่างกันไปนะครับผิดแผกแตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่าไปเปรียบเทียบ กับคนอื่น ประการที่6นะครับอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตลูกเอาอันนี้สำคัญหลายคนหลายท่าน ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าไปมัว บงการชีวิตไปมัวคาดหวังกับลูกนะครับท่านบอกว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของลูกนะครับปล่อยให้เขาได้มีโอกาสเจริญเติบโต ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเขาเองนะครับ ประการที่7นะครับประการที่7ท่านบอกว่า อย่าเอาความชรามาเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกร้องความเคารพนับถือ โอ้จำเป็นนะครับข้อนี้หลายคนนี่วางตัววางมาดถือว่าแก่แล้วทุกคนต้องเคารพนับถือนะครับ ก็ไปเที่ยวคาดหวังกับลูกกับหลานไว้เยอะนะครับซึ่งก็หาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้นะครับหาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้นะครับ ประการต่อไปนะครับ บอกว่าอย่าฟังเสียงผู้อื่น โทษครับประการที่8ให้ฟังเสียงผู้อื่นแต่ให้วิเคราะห์และปฏิบัติตามที่คิดอย่างอิสระ ข้อนี้หมายความว่าต้องฟังคนอื่นด้วยนะครับฟังคนอื่นด้วยแต่เราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับมีเหตุผลสามารถวิเคราะห์นะครับแยกแยะได้นะครับความถูกผิดว่าเป็นอย่างไรเรายืนเป็นลำแข้งลำขาของตัวเองนะครับมี พื้นฐานข้อมูลแห่งความรู้มากนะครับพอที่จะวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่เรารับนั้นมันถูกหรือผิด มันใช่หรือไม่ใช่นะครับส่วนการปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับเรานะครับมันขึ้นอยู่กับเรา ที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับไม่ใช่ไม่ให้คนอื่นมาบงการชีวิตก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่ใช่ข้อนี้น่าจะเปรียบอย่างนี้มากกว่านะครับน่าจะเปรียบอย่างนี้มากกว่านะครับ ประการที่8โทษประการที่9ครับให้สวดมนต์แต่อย่าร้องขอจากพระโอ้ <laughs> คือสวดมนต์นะสวดมนต์ไหว้พระได้สวดมนต์นะครับสวดมนต์แต่อย่าไปเที่ยวขอพรนะครับอย่าไปเที่ยวขออะไรจากพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ ความดีความชั่วความงามมันเกิดจากเราเองนะเกิดจากเราเองต่างหากนะครับไม่ได้อยู่ที่ต้องไปร้องขอนะครับท่านพูดไว้ชัดนะครับท่านเป็นปราชญ์นะครับท่านพูดไว้ชัดเจนนะครับในหัวข้อนี้นะครับ ประการสุดท้ายนะครับประการสุดท้ายข้อที่10นะครับท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้ว่า ข้อสุดท้ายอย่าเพิ่งตาย <laughs> ข้อนี้นะครับอย่าเพิ่งตายนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่ข้อสุดท้ายท่านบอกว่าอย่าเพิ่งตายก่อนนะครับ ต้องอยู่ยืนยาวอยู่ไปอีกระยะหนึ่งนะครับเนี่ยคนชราที่มีคุณภาพ ต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ได้แง่คิดนะครับแง่คิดมุมมองสำหรับผู้สูงวัยนะครับผู้สูงอายุผู้สูงวัย ว่าในวันนี้เราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับประพฤติปฏิบัติอย่างไร ให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ทีนี้จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทั้ง10ประการนั้นเป็น ชรากถานะครับของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับชรากถา10ข้อนะครับก็ ถ้าท่านผู้อาวุโสสามารถประพฤติปฏิบัติได้นะครับ ประพฤติปฏิบัติได้ก็จะมีความสุขนะครับจะมีความสุขอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเช้าวันนี้นะครับก็ ขอกราบเรียนท่านนะครับ เรื่องของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชไว้10ข้อ10ประการนะครับ ครับ เมื่อกี้ได้มีโอกาส พบกับชรากถานะครับของ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชไปแล้วนะครับก็เป็นให้คิดมุมมองที่ดีนะครับ <coughs> ก็ไปได้ ข้อเขียนข้อคิดของหลายท่านนะครับผมก็รวบรวมมา ถ้าไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ต้องขออภัยนะครับ ก็ไปพบมา หลายท่านสรุปเขียนไว้ว่า 1. อย่ากลัวความแก่ นะครับ 2. อย่าเสียใจที่แก่นะครับ แล้วก็ 3. รีบหาความสุข เมื่อยังมีความสามารถนะ <laughs> สามารถที่จะหาความสุขได้ ไปไหนมาไหนได้เดินเหินสะดวกสบายก็ควรจะหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ ประการที่ 4นะครับ อย่ารอความสุข ก่อนจะเสียดายภายหลังนะครับบางคนนี่ ไปเสียดายว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ตอนที่ยังหนุ่มยังแน่น ไม่กอบโกยความสุขเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่พออายุมากนะครับ ไม่มีความสามารถตรงนั้นแล้วก็ กลับมาเสียดายนะครับ ประการที่ 5 รีบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่อยากจะไป ก็เป็นแง่คิดมุมมองอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ดีมากๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้รับชมเทปนี้ไปนะครับ ผมอาจารย์ศุภชัย เครือจันทร์นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านในเทปต่อๆไปอีกนะครับก็เป็นเรื่องราวนานาสาระที่พอจะนำมากราบเรียนกับท่านนะครับในเวลาอันสมควรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ